เด็กๆเตรียมเล่มนี้นะคะลูกสมุดเล่มสีเขียวนะคะ เล่มนี้เลยค่ะ
เด็กๆมาดูสมุดนะคะ แปล A B C หนึ่ง อ่ะเด็กๆเขียนก่อนนะคะสระแอมีสองขา ม้วนหัวขึ้นไป ปอปลาหางยาว ลอลิง A พิมพ์เล็กนะ A B C หนึ่ง หนึ่งเขียนเลขหนึ่ง มาดูนะคะคำศัพท์ man M A N man คนผู้ชายเขียน M ก่อน M ภูเขาสองลูก A โค้ง N หนึ่งลูกภูเขา คนผู้ชายเขียนคอควายก่อน นอหนู ผอผึ้ง ไม้โทหัวทิ่ม ขอไข่ตัวเล็ก ชอช้างสระอายอยักษ์ นี่ ต่อไปข้อที่สองเขียนสอง C A N C A N can กระป๋องกอ รอ อะ กระ ปอปา ป๋อง ปอปา ต่อไปเลขสามลูก แฟนพัดลมนะคะ F ก่อน F A N แฟนพัดลมพอพาน ไม้หันอากาศดอเด็ก ลอลิง ลอมอลม นี่ ต่อไปข้อสี่ P A N แพนกระทะ P เตะขาลงมาขึ้นไปโค้งปิด A N แพนกระทะกอ รอ อะ กระทอทหารภูเขาหนึ่งลูก สระอาชิดเส้นข้างบนชิดเส้นข้างล่าง ต่อไปห้า V V A N แวน รถตู้ ต่อเต่า สระอูขอไข่ตัวเล็กไม่โทหัวทิ่ม รถตู้ ต่อไปข้อที่หก C A T cat แมว C A ตัว T ขึ้นข้างบน โค้ง ตะขอเบ็ด cat แมวสระแอ มอม้า วอแหวน ต่อไปเจ็ด R A T rat หนู R A T หอ นอ อู หนู ต่อไปข้อที่แปด B A T bat ค้างคาว B A T bat ค้างคาวคอ ไม้โท R งอ ค้าง คอ R วอคาว ต่อไปข้อที่เก้า H A T hat หมวก ลงมาหนึ่งลูก A T หมวก หอ มอ วอ กอหมวก ต่อไปข้อที่สิบ M A T mat เสื่อ M ภูเขาสองลูก A T mat เสื่อ สระอือมีสองขีดเส้นข้างในไม้เอกฝนตกออ่าง นี่เสื่อ สิบเอ็ด C A P cap หมวกแก๊ป C A P cap หมวกแก๊ป หอ มอ วอ กอหมวก แอ กอ ไม้ตีก็คือเลขเจ็ดไทยนะคะ ปอปลาแก๊ปหมวกแก๊ป ต่อไปเด็กๆเห็นตรงนี้ไหมคะ ตรงนี้คือนอ ไม้โท อ งอ น้อง ตรงนี้คือคำว่าน้อง ให้เด็กๆเขียนชื่อตัวเองว่าน้องอะไร ให้เด็กๆเขียนชื่อเด็กๆลงไปนะลูกนะ อย่างคุณครูชื่อฟาง คุณครูก็เขียนนอไม่โทองอน้อง แล้วก็ฟาง ฟอฟัน สระอา งองู แบบนี้นะคะ ฟางนะคะ ถ้าใครไม่รู้ชื่อตัวเองว่าเขียนยังไงนะลูกนะ หน้าปกสมุดนะคะ มีชื่อเล่นเด็กๆอยู่นะลูกนะ ลูกเปิดไปดูได้เลยนะคะ มาดูอีกหน้าหนึ่งนะคะ บวกเลข เด็กๆดูนะคะ บอใบไม้เขียนโจทย์ก่อนนะลูกนะ ข้อที่หนึ่งเขียนเลขหนึ่งเตะขาลงมาเลยค่ะจุดให้ด้วย หนึ่งเครื่องหมายบวกเลขสอง เท่ากับ เขียนโจทย์ให้เสร็จก่อนนะลูกนะข้อที่สองจุด สอง บวก หนึ่งเท่ากับ ต่อไปข้อที่สาม สาม บวกสอง เท่ากับต่อไปข้อที่สี่ สี่ บวกหนึ่งเท่ากับต่อไปข้อที่ห้า ห้า บวก สองเท่ากับ ต่อไปข้อที่หก หก บวก สามเท่ากับ ต่อไปข้อที่เจ็ด เจ็ด บวก สามเท่ากับ ข้อที่แปด แปด บวก สองเท่ากับ ต่อไปข้อที่เก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับ ต่อไปข้อที่สิบ สิบบวก ศูนย์เท่ากับ ต่อไปสิบเอ็ด สิบเอ็ด บวกหนึ่งเท่ากับ ข้อสุดท้ายสิบสอง สิบสอง บวกหนึ่งเท่ากับมาเลยค่ะมาเริ่มกันเลยคุณครูไม่มีขีดให้เด็กๆแล้วนะลูกนะเด็กๆต้องดูนะคะแล้วก็ พยายามเขียนให้ตรงนะลูกนะ ดูนะคะหนึ่งบวกสองเลขอะไรมากกว่าคะ เลขสองมากกว่านะคะเด็กๆมองนะคะ เลขสองมากกว่าแสดงว่ายกต้องยกมือกี่นิ้วหนึ่งนิ้วนี่อย่างนี้เลยค่ะ สองแล้วก็ สามนับเป็นสามเลยเขียนเลขสามเลย เด็กๆไม่ต้องพูดเอาไว้ในใจแล้วนะลูกนะมันช้านะคะ ต่อไปสองบวกหนึ่งเลขสองมากกว่า ต้องยกมือขึ้นมากี่นิ้วแค่หนึ่งนิ้วแบบนี้ สองนับต่อจากสองก็คือสามเขียนสามมองนะคะลูกให้ตรงกันนะลูกนะแล้วลูกก็เขียนนี่ ต่อไปสามบวกสองเลขอะไรมากกว่าเลขสามมากกว่าก็คือเราก็ท่องเองเลยว่าเอาไว้ในใจ แล้วก็ชูมือกี่นิ้วก็คือชูมือสองนิ้วสามก็คือสี่ห้า ลูกก็ใส่ห้ามองให้ตรงนะลูกนะ ท้องป่องปิดค่ะนี่เห็นไหมมันจะตรงกัน ต่อไปสี่บวกหนึ่ง สี่มากกว่า ต้องยกมือกี่นิ้วยกมือหนึ่งนิ้วนี่เห็นไหม สี่แล้วก็ห้า ต้องนับเร็วๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องเอามาพูดว่าไว้ในใจแล้วนะลูกนะ เราจะรู้เองว่าอันไหนไว้ในใจนะคะ ห้าบวกสอง เอาเลขมากกว่า ห้า ไว้ในใจแล้ว ยกมือกี่นิ้ว ยกมือสองนิ้วนี่ ห้าแล้วก็หก เจ็ด ใส่เจ็ดเลย หกบวกสาม เลขมากกว่าไว้ในใจ เลขหก แล้วชูมือกี่นิ้ว ชูมือสามนิ้ว หกแล้วก็เจ็ด แปด เก้า มองให้ตรงเส้นเขียนเก้า ต่อไป เจ็ดบวกสาม เอาเลขอะไรไว้ในใจคะ เลขมากกว่า เอาเจ็ดไว้ในใจแล้วชูมือกี่นิ้ว สามนิ้ว เจ็ด แปด เก้า สิบ ใส่สิบ มีหนึ่ง นำศูนย์ มองให้ตรงนะลูกนะ ต่อไป แปดบวกสอง เอาแปดไว้ในใจแล้วยกมือกี่นิ้ว ยกมือสองนิ้ว แปด แล้วก็เก้า สิบ ต่อไป เก้าบวกหนึ่ง เก้าบวกหนึ่ง เอาเก้าไว้ในใจ ยกมือกี่นิ้ว หนึ่งนิ้ว เก้า แล้วก็สิบ โอ้โห ได้สิบ ต่อไป สิบบวกศูนย์ คุณครูสอนแล้วว่าศูนย์ไม่มี ศูนย์ไม่มีค่า เพราะฉะนั้นได้เท่ากับ สิบ ใส่สิบเลยค่ะ สิบเอ็ดบวกหนึ่ง เอาเลขมากกว่าไว้ในใจ เอาสิบเอ็ดไว้ในใจ ยกมือหนึ่งนิ้ว สิบเอ็ด แล้วก็สิบสอง หนึ่ง สอง ข้อสุดท้าย สิบสองบวกหนึ่ง เอาเลข สิบสอง ไว้ในใจ ยกมือกี่นิ้ว หนึ่งนิ้ว สิบสอง แล้วก็สิบสาม แบบนี้นะคะ ง่ายมากๆเลย เด็กๆไม่ต้องมาท่องแล้วว่าเอาเลขมากไว้ในใจ เด็กๆคิด คิด คิดตามได้เลย คิดเองได้เลยว่ามันต้องยกมือมาแค่นี้พอ มันจะได้ย่นเวลานะคะ